สบายดีจ้า พี่น้องเมิดสุผู้สุคน บ่ได้พบพ้อกันมาหลายเดือนหลายปีแล้ว พากันมาเลาะหาขุดกะปูขุดกบ อยู่หนองหลังบ้าน โก้ยโก้ย
ได้เลยตัวหนึ่งนี่
ได้เลย ป้า ไปเบิ่งกบนำบ่าวอุ้ม ใส่ใส่ นี่ งานแรกแหกหมาน จะอบ จะอบ หนองทางหลังบ้านพี่น้องเอ้ย ปุกกี้ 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 กินหยังอะนะ กินขี้ตม
จับแน่
ฮะ กะปูบ่
ที่จะเป็นฮูนี่นะกบ บ่มีฮูนะ ฮูพอลมกบนี่นะ
เดี๋ยวให้ฮูตัวนี้ นั่นบ่ ฮูกะปู ฮูกะปู โอ้ ตาย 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 ตาย
นับได้
เอาลงสางเลยบ่ น้ำลายอะไร สาวนางยาใส่แล้วตัวนี้ ไม้เข้ากาดก็ได้ เอาไดมาจุ่มใส่นี่แล้วก็ไดเสียพี่น้องเอ้ย เอามาลัก
โอ้ ได้แต่กะปู
หึ
มีกบซ้ำ
มีกบ คั่วกะปูใส่ไข่ เนี่ยตัวนี้ได้ใส่ เนี่ยหูตัวนี้ ມັນຄືຮູບັກໃຫຍ່ແທ້.
ຖືກປູ.
ກົບມັນຍັງບໍ່ເຂົ້າເບົາປານຫຍັງເນາະ.
ເຂົ້າແລ້ວ. ເອົາໝົດກ່ອນຕະກີ້ເຮັດຈະ
ໂຕທີສາມ ແລ່ນຂຶ້ນໄປຫາຮູມັນໃຫ້. ຄືມາຮູໃຫຍ່ແທ້.
ສຸດແລ້ວບໍ່?
ທະຫານ ທະຫານ ທະຫານນັ່ງຖ້າ. ແຕ່ຫົວກະປູ. ປຸກກີ້ ຊາໂຄ ຊາໂຄ ປຸກກີ້. ໂຕນີ້ກໍເຫຼືອງເອີເຮີ ເຫຼືອງເອີເຮີ
ມີໂຕງາມ
ມີໂຕງາມໆ <laughs> ໄດ້ສອງໂຕແລ້ວ. ໂຕອັນນີ້ກໍຍັງວັກເຫຼືອງໆເນາະ ອັນນີ້ກໍປູໜີບແລ້ວປ່ຽນສີເລີຍ.
ເອົາ ກໍຫັກເອົາມາຕິ.
ຮະ?
ໂອ້ ຕາຍ ຕາຍແລ້ວກະປູນີ້ ກົບ.
ນີ້
ນີ້ກໍຍັງໜີບຢູ່ນີ້.
ຫັກ ຫັກ. ເຮົາກໍມາໄດ້ຈະອົບສອງໂຕແລ້ວ. ມາແຕ່ແລ່ນລົດ ແລ້ວກໍບໍ່ມີ ມາແຕ່ວຽງແຕ່ເວັນແດ່ ພາກັນລົງມາຫາຂຸດກະປູ ຂຸດກົບ. ໂຕໃຫຍ່ໆ ງາມໆ ໂອຊົວ ໂອຊົວ. ໄດ້ກະປູນຳ ກະປູຂົ້ວໃສ່ໄຂ່ ຜັດໃສ່ໄຂ່ກິນ ປີ້ງຕຳແຈ່ວ.
บ่าวอุ้มเป็นคนขุด สาวนางเป็นคนถือคุ มันเข้าป่า มีอยู่บ่เอ่ย นี่มันแต่กะปูเนาะ
ปูนี่คือสิ
น้องมึงนะฮะ
ครบเลย มันแข็งโพด
มันขุดบ่ได้แล้ว ยังมีคนขุดได้นี่หาเฮ้ย
นี่จ้ะ
จักแต่มื้อใดอันนี้ ได้หลายมื้อแล้วบ่จัก ในทอนบ่จักมาขุดนี่ ปุกกี้ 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 เร็วๆ เร็วๆ ไปเด้อ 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 ลงมา ไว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 
ไปขุดน้องมึงนะปะ
ไป ปุกกี้ ปุกกี้ ซาโค ซาโค <laughs> ปุกกี้ ลุกแล้วไหม ไปเด้อ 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 ไป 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 เร็ว เร็ว ไป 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 มานะ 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 เร็ว เร็ว อุ๊ย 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 นางขี้ย้าน มาต่อน้องตัวนี้วันนี้พี่น้องเอ้ย มีแห้งบ่มีแล้วเบื้องนี้ หมู่เหล้าหมู่เบียร์ ย่างไปเบิ่งพุ่นบ่ ไอ้ปุกกี้อาบน้ำมั้ง ปุกกี้ น้องอาบน้ำบ่ ฮะ น้องๆ ไว้ไว้ อ่ะ เป็นหยังตีนนะ เป็นหยังขยิกขยิก ย่างไปพากเบิ่งนะ เป็นอะไร โอ้ มันอยู่เลิกโพด ป่าตัวนี้บังก็เป็นเฮือนสาวนางเลย มาขุดหนองนี่บ่ได้จักโตเลย สาวนางก็เลยเอามาจับโยนลงหนอง <laughs> อาบน้ำไม่ให้ เป็นอะไร เปียก <laughs> ไปย่างย่างเลย ให้ขึ้นเมือเร็วๆ เร็ว ขึ้นเมือบัดนี้ค่ะ หาย่างย่างย่าง จับโยนลงหนองอีกได้ ขึ้นเมือ